จังเป็นจังครับจังเป็นจังแม่นนี่
คาดว่า46กิโล
มันต้องมีไงกว่านี้ล่ะเขาไม่ท่านเอาขึ้นมา
เอารอก่อนครับ
รอก่อนครับรอก่อนครับ
โอเคตัวนี้สวยครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาพบกับผมอีกนะครับผมช่องชีวิตบ้านเฮา Channel ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเป็นลงหนองบ้านแคนโหราครับผม บ้านแคนครับตำบลโหราครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปชม บรรยากาศที่คนลงแหครับผม ไปครับ
แต่วานก็เหียสีสมอย่างเดียว เหียหวาน บอกแล้วบอกมัน
เอาละครับริมฝั่งถึงแล้วครับ โอ้หนึ่งตัวขึ้นมาครับ โอ้เอาครับงัดเลยครับเอา เอา เอา สร้างน้ำหนักดูครับเป็นสร้างน้ำหนักดู สร้างน้ำหนักดู ไป แล้ว หอยเต็มแพอยู่ครับหอยอ้อมแพอยู่
หวานแม่โมนี่แม่ มันเอาขึ้นหลายตัวเลย
โอ้โห10 โลเลยก็อ๋อนี่ครับนี่ฝั่งขวางัดขึ้นมาแล้วครับเรื่อยๆครับ
เอาอีกเลย
เริ่มเทิมเลยครับ
นั่นนี่แหออกแล้ววัดไว้ลูกวัดไว้ตัวนี้เลย
บรรยากาศหนาวครับนี่
เอาใส่สอง
เส้นแหกับสูครับ
บอกนี่ลูก
บัตร2,500ครับมันนี่
บังบ่
อ๋อนี่แหหน่อยตึงไปแล้วนี่
ตรงนี้เลย
อ๋อห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมา
ตรงนี้เลย
เสียนแหห้าวขึ้นมาเอา ถือของใหญ่แล้วถือของใหญ่แล้ว อ๋อ อีกครับเรื่อยๆครับ อ๋อเสี้ยนหน่อยก็ตึกดีเนาะหน่อยนี่ ครับมาให้กำลังใจครับ ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ฝนก็ตกครับพายุก็เข้าหนาว เสี้ยนแหกับสูคือเก่าครับ ฝ่าไปแล้วครับ งัดเข้าไปครับงัดเข้าไปครับ
หัวไม่ไงหัวไม่ไงอันอยู่นี่ตัวพนักเพิ่นเบิ่งหัวข่อยเอาปากไว้ได้
ใส่10นี่แหละครับ10 กิโลเนี่ยครับ ผู้ใดก็ได้ครับผู้ละ5 โต10 โตก็มีครับ คนหน่อยครับวันนี้คนหน่อย
เอาวันลง
อ๋อ รู้สึกว่าจะเป็นจอนนี่ครับนั่นนะ เรือเขียวนั่น
ผู้ใดจะโตกูเตี้ยว
เมื่อกี้นี่ลุงกินสอง
บ้านแคนโหราบ้านแคนครับตำบลโหราครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้โอ้ ตกแพ้อ๋อปลาเอาครับ เอาครับ เอา
กองเชียร์หลายคนนี้เลยมีกำลังใจ
เอาครับ
กองเชียร์หลาย
รางวัลก็อยู่ใกล้ๆแล้วนี่น่ะ
รางวัลตัวใหญ่
นี่ครับนี่รางวัลปลาใหญ่ครับเนี่ย3 รางวัลครับ 5,000 3,000 2,000ครับ อ๋อครับ งัดดูครับดึงดึงดึง
เก้าท่านใดตัวเก้าตัวใหม่
สองตัว ตัวไม่อยู่ สร้างแก้ว หัวซักหัวขวมอยู่นั่นแหละครับ เบิ่งแล้วคือสีเมื่อยอยู่นั่นนะ
เนี่ยสองพื้นถึงปลาทั้งสองตัวงานของเงิน เออบ่พื้นเก่าก็พื้นใหม่เด้
เอานะครับ ไปเรื่อยๆครับให้กำลังใจครับ
ฮะไม่ไกลนี่จะคือกันเอาไว้สันจะเว้ยลงทางไหนอู้ไปลง
แดงอยู่นี่
คำพูดลง
แน่นแน่นแน่น
มันมีไงแล้วมัน ขึ้นแล้ว
เมื่อยแล้วครับทั้งเมื่อยทั้งหนาว อ๋อแล้วครับตัวเรือนู่นนะโดนแล้วครับเรือนะครับโอ้ย้อนแสงหน่อยครับ เอาครับ งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วครับ โอ้ยเรือเขียวครับเรือเขียวครับดูที่เรือเขียวครับเรือเขียวครับ งัดแล้วงัดแล้วเอาจับหาง อ๋อครับจับหางได้แล้วครับจับหางได้แล้วครับเอาเรียบร้อยขึ้นเรือแล้ว นี่ครับเอาครับเอาครับของใหญ่ครับ อาจสามารถ หลายอยู่ครับประมาณ5 ตัวแล้วฟังฝุ่นน้ำฟังนี่น้ำ หอมแท้อยู่ ครับเปิด โอ้ได้หลายครับ มาแต่ไสครับนี่ โอ้ยเสรภูมิร้อยเอ็ดเท่านี่แหละครับ แจ๋วครับแจ๋ว
3 8 9 9 ตัว
เอาขึ้นรถพุ่นอีก2 ตัวอีกเอา จังเป็นจังครับจังเป็นจังแม่นนี่ งานขึ้นมาเรื่อยๆครับผลงานขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โห
เอากลับบ้าน
ใส่ได้ครับเนี่ย
ตัวนึงยังมาถึงหน้าตัวใหญ่กว่านี้44ครึ่งครับ
44รุ่นปีก้อนนู่นแหละครับเนี่ยรุ่นปีก้อนนี่ครับ รุ่นปีกายครับนี่รุ่นปลารอบที่แล้วครับนี่ ครับไปตามผลงานครับ
โอ้ตัวนี้
ไหนล่ะตัวที่สองอ่ะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวช่างครับ เริ่มมาช่างเรื่อยๆครับ
ตัวนี้ยังไง
โอ้
เออจับคนมัน
ไม่ไปก็บักหลาย
นี่ครับมาแล้ว
หางหลังนี่ต้องเก่งตัวนี้ครับนะ
กว่า
ต้องเก่งให้มันโค้งทั้งๆนะ
มาถึงกับเจ้าหรอ
นี่ดึงตัวนี้
เกินครับต้องเกินครับปลาตัวนี้เกินตัวบังหัน
ปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้ง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
46ครับ46อยู่ครับ
46ครับ
46ครับนิ่ง
ตัวที่สอง
46ครับตัวนี้ครับ
46 กิโลนะครับ
ขายว่า15 ร้อย
อ่ะอีนี้ป่ะจบเงินเลยนี่
บ้านสังสงยาง101ครับ
ครับ
ไปเอ็ดสิเนี่ยอยู่ใกล้ๆเฮาจะ
จัดถูกนึกเป็นเพื่อมากเลย
อ่า
ครับโอ้
สำรอบที่แล้วเนาะ
ไม่ได้จองในมันเด็กน้ำมูว่ะ
นี่ครับเออผลงานครับไหนใส่โชว์ผลงานนะ
งานทางใจดิ
นี่สร้างใจครับปลาไข่นะเนี่ยทีมงานครับ
ลงเลยลง
เปิดพระไทยออกตัวนั่นได้เห็นปลานะพูดครับ
แม่โป้ยืนดิแม่โป้ยืน
เอาเดี๋ยว
ได้โลละร้อย
เออโลละร้อยโลละร้อยครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ครับผมสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel น้ำครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งผลงานบ้านแค้นตำบลหัวล่าครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บัตร2,500ครับมื้อนี้ครับผมก็ขอฝากไว้สำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ